สวัสดีครับ ผมเติม เพ็ชรน้ำแดงครับ วันนี้ก็มาพบพวกเราอีกวันหนึ่งนะครับ เป็นวันที่ 30 พฤษภาคม 2564 นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์สำคัญของการประกอบอาชีพนะครับ ซึ่งเราทุกคนควรจะต้องติดตามนะครับ แล้วก็ช่วยกันดูพิจารณาแก้ไข หรือส่งเสริมหรืออะไรพวกนี้ครับ ก็ใช้หลักการเหตุและผลกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับคลิปนี้ผมคงจะไม่มีการวิจารณ์นะครับ เพราะต้องการขึ้นข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย เป็นตามลายลักษณ์อักษรทั้งหมดนะครับ ให้กับคนที่ประกอบอาชีพของพวกเรานี้ได้ไปพิจารณากันนะครับ ว่ามันมีประโยชน์ มันมีโทษ มันมีความเสียหายกับเรามากน้อยเพียงใดนะครับ ก็จะขออ่านตามตัวหนังสือนะครับ ขออนุญาตอ่านตามตัวหนังสือ เพราะว่าบางคนไม่มีเวลานะครับ ที่จะไปโหลดข้อมูลมาอ่านนะครับ จึงจำเป็นต้องใช้เป็นกฎหมายเสียงให้พวกเราคนในอาชีพได้รับฟังกันนะครับ ก็ขอเริ่มเลยนะครับ สรุปข่าวการประชุมครม. 25 พฤษภาคม 2564 นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้อง PMOC ชั้น 2 ตึกไทยคู่ฟ้า ทำเนียบรัฐบาล ซึ่งสรุปสาระสำคัญดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดนี้ก็ผมได้โหลดข้อมูลออกมาจาก www.thaigro.go.th นะครับ แล้วก็โปรดตรวจสอบมติคณะรัฐมนตรีที่เป็นทางการจากสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีอีกครั้งนะครับ อีกครั้ง ซึ่งวาระการประชุมก็มีทั้งหมดหลายสิบวาระการประชุมนะครับ แต่ผมก็จะมานำเน้นวาระที่มันมีผลกระทบต่อพวกเรานะครับ ก็เป็นวาระการประชุมที่ 5 นะครับ เป็นวาระการประชุมที่ 5 นะครับ เป็นเรื่องที่ 5 นะครับ เป็นเรื่องที่ 5 ร่างกฎกระทรวงว่าด้วยรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน 7 คนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ พ.ศ. จุดๆนะครับ คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงว่าด้วยรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน 7 คนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์พ.ศ. จุดตามที่กระทรวงคมนาคมวงเล็บคควงเล็บปิดเสนอ ให้ส่ง สำนักคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาแล้วดำเนินการต่อไปได้ และให้กระทรวงคมนาคมรับความเห็นของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาไปพิจารณาดำเนินการต่อไปด้วย ทั้งนี้ร่างกฎกระทรวงที่คคจุดเสนอเป็นการกำหนดให้มีรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน 7 คนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นอีกแบบหนึ่งของรถยนต์รับจ้างโดยการเรียกใช้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้เป็นทางเลือกสำหรับประชาชนเลือกใช้บริการ และส่งเสริมให้ผู้ขับรถยนต์ดังกล่าวสามารถประกอบอาชีพได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย รวมทั้งสอดคล้องกับบริบทของสังคมและวิถีการใช้ชีวิตของประชาชนในปัจจุบัน ที่การให้บริการการเดินทางโดยการเรียกใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน เป็นที่นิยมของประชาชนมากยิ่งขึ้น และทำให้ทางราชการสามารถควบคุมติดตามตรวจสอบการให้บริการดังกล่าวเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่คนโดยสารได้ นอกจากนี้ข้อเท็จจริงพบว่าแม้ปัจจุบันการนำรถยนต์ส่วนบุคคลมาใช้รับจ้าง ผ่านแอปพลิเคชันจะไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ประชาชนให้ความสนใจใช้บริการเป็นอย่างมาก เนื่องจากประชาชนมีความเชื่อมั่นจากหลายปัจจัย เช่น การไม่ปฏิเสธผู้โดยสาร การรับรู้ค่าโดยสารที่ชัดเจน และความปลอดภัยที่มีการตรวจสอบประวัติผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมเป็นสมาชิก ซึ่งการสนับสนุนให้นำรถยนต์ส่วนบุคคลมาใช้รับจ้างผ่านแอปพลิเคชันถูกต้องตามกฎหมาย จะช่วยให้ทั้งประชาชนผู้ใช้บริการและผู้ขับรถยนต์ดังกล่าวเกิดความมั่นใจว่า จะได้รับบริการที่ปลอดภัยและซื่อตรงในการเดินทาง อันจะเป็นการส่งเสริมให้คุณภาพชีวิต และการดำเนินชีวิตของประชาชนเป็นไป ได้สะดวกและง่ายขึ้น ตลอดจนส่งเสริมภาคเศรษฐกิจให้ขับเคลื่อนไปในทิศทางที่สมดุลได้ รวมทั้งจะเป็นการส่งเสริมให้กลุ่มผู้ขับรถยนต์รับจ้างวงเล็บแท็กซี่ ปรับตัวในการพัฒนาการให้บริการอีกทางหนึ่ง สาระสำคัญของร่างกฎกระทรวง กำหนดให้มีรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน 7 คนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. กำหนดนิยามรถยนต์รับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หมายความว่า รถยนต์รับจ้างที่เกิดจากการนำรถยนต์นั่งส่วนบุคคล มาจดทะเบียนเปลี่ยนประเภทเป็นรถยนต์รับจ้าง โดยการรับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ และ รถยนต์รับจ้างหมายความว่ารถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสาร ไม่เกิน 7 คนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ 2. กำหนดให้รถยนต์รับจ้างที่นำมาจดทะเบียนแบ่งเป็น 3 ประเภทคือ ขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ โดยให้จดทะเบียนได้คนละ 1 คัน รวมทั้งกำหนดลักษณะและกำลังในการขับเคลื่อนของรถยนต์รับจ้างที่นำมาจดทะเบียน 3. กำหนดลักษณะของรถยนต์รับจ้างที่นำมาจดทะเบียนต้องมีลักษณะเป็นรถเก๋ง2 ตอน รถเก๋ง2 ตอนแวน รถเก๋ง3 ตอน รถเก๋ง3 ตอนแวน รถนั่ง2 ตอน รถนั่ง2 ตอนแวน รถนั่ง3 ตอน รถนั่ง3 ตอนแวน หรือรถยนต์ลักษณะอื่นตามที่อธิบดีประกาศกำหนด โดยความเห็นชอบของรัฐมนตรี 4. กำหนดให้รถยนต์รับจ้างต้องมีและใช้อุปกรณ์เครื่องสื่อสารเพื่อรับจ้าง ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่กรมการขนส่งทางบกให้การรับรอง ต้องแสดงเครื่องหมายแสดงการเป็นรถยนต์รับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ติดไว้ที่ตัวรถ ต้องใช้สีของตัวถังตามสีที่ใช้ในการจดทะเบียน รถ และให้รถยนต์รับจ้างมีอายุการใช้งานได้ไม่เกิน 9 ปี นับแต่วันที่จดทะเบียนครั้งแรก ข้อ 5. กำหนดอัตราค่าจ้างบรรทุกคนโดยสารและค่าบริการอื่นสำหรับรถยนต์รับจ้าง ดังต่อไปนี้ 5.1 รถยนต์รับจ้างขนาดเล็กและขนาดกลาง ให้กำหนดค่าจ้างบรรทุกคนโดยสาร โดยถือเกณฑ์ระยะ 2 กิโลเมตรแรกไม่เกิน 50 บาท และกิโลเมตรต่อต่อไปกิโลเมตรละไม่เกิน 12 บาท ในกรณีที่ไม่สามารถเคลื่อนที่หรือเดินรถต่อไปได้ตามปกติ วิสัยในอัตรานาทีละไม่เกิน 3 บาท ส่วนค่าบริการกรณีการจ้างผ่านศูนย์บริการสื่อสารหรือระบบสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์กำหนดได้ไม่เกิน 50 บาท และค่าบริการเพิ่มกรณีอื่นตามที่รัฐมนตรีกำหนดไม่เกิน 200 บาท 5.2 รถยนต์รับจ้างขนาดใหญ่ ให้กำหนดค่าจ้างบรรทุกคนโดยสารโดยถือเกณฑ์ระยะทาง 2 กิโลเมตรแรกไม่เกิน 200 บาท และกิโลเมตรต่อต่อไปกิโลเมตรละไม่เกิน 50 บาท ในกรณีที่ไม่สามารถเคลื่อนที่หรือเดินรถต่อไปได้ ตามปกติวิสัย ในอัตรานาทีละไม่เกิน 10 บาท ส่วนค่าบริการ กรณีการจ้างผ่านศูนย์บริการสื่อสารหรือระบบสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์กำหนดได้ไม่เกิน 100 บาท และ ค่าบริการเพิ่มกรณีอื่นตามที่รัฐมนตรีกำหนดไม่เกิน 200 บาท ข้อ 6 กำหนดให้แผ่นป้ายทะเบียนรถของรถยนต์รับจ้างให้ใช้แผ่นป้ายทะเบียน รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คนเดิม โดยให้นายทะเบียนเปลี่ยนประเภทการจดทะเบียนเป็นรถยนต์รับจ้างใน ใบคู่มือจดทะเบียนรถ 7. กำหนดให้รถยนต์รับจ้างต้องมีการตรวจสภาพตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนด รวมทั้งต้องรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย ทั้งภายนอกและภายในตัวรถเป็นอย่างดี ต้องไม่บรรทุกสิ่งของที่ไม่จำเป็นหรือไม่เกี่ยวข้องกับการให้บริการ และเพื่อความปลอดภัยจน ทำให้ผู้โดยสารไม่ได้รับความสะดวก รวมทั้งกำหนดให้ผู้ขับรถยนต์รับจ้างต้องแต่งกายให้สะอาดสุภาพเรียบร้อย และรัดกุม นะครับ จบ สาระ การบันทึก การประชุม ในมติครม.ตาม ทางเว็บไซต์ thaigro.go.th นะครับ ซึ่ง อย่างที่บอก รายละเอียดเพิ่มเติมก็คงจะต้องไป คัดมาจาก สำนักงานคณะรัฐมนตรีอีกครั้งครับแต่คิดว่าคงจะไม่ผิดเพี้ยนไปจากนี้มากนะครับแต่ถ้าให้จำเป็นเพื่อประกอบการพิจารณานะ ในการที่จะดำเนินการต่อไปก็ต้องไป คัด นะครับ เอกสาร ออกมาจากสำนักนายกรัฐมนตรีตามที่เขาได้มีวงเล็บไว้นะครับ เพราะการส่งเรื่องต่อไปให้กฤษฎีกาก็อันนี้เป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับแต่ขั้นนี้มันก็จะมีผล ต่อการดำเนินงานของข้าราชการทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามติคณะรัฐมนตรีนี้ เมื่อมีมติอย่างหนึ่งอย่างใดออกมา ข้าราชการก็จะนำไปพิจารณาเปรียมนะครับเพื่อจะออกกฎกระทรวงออกกฎหมายออกกฎกระทรวงนะครับออกกฎกระทรวงต่อไปนะครับจึงจำเป็นที่คนที่อยู่ในอาชีพนะครับ ต้องไปร่วมกันพิจารณานะครับอันนี้คือผมขึ้น อ่านให้ฟังนี้ก็ท่านสามารถที่จะไปรีเพลย์ได้นะครับแล้วก็ เอกสารบางตัวที่ผมขึ้นไปในเว็บนี้ก็ เพื่อจะ อ้างอิงนะครับขออนุญาตอ้างอิงนะครับเพราะว่าเอกสารราชการนี้ก็คงจะไม่มีการสงวนลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นสาธารณะและก็มีผลกระทบต่อประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบอาชีพนะครับเพราะว่าการมติ ของรัฐมนตรีแค่ขั้นรับการนะฮะและส่งเรื่องไปให้กฤษฎีกาเขาใช้คำนี้แหละครับและให้ดำเนินการให้กระทรวงเนี่ยรับข้อเสนอของกฤษฎีกาและดำเนินการต่อไปนะครับ เมื่อเราคิดว่าในการประกอบอาชีพเรามีผลกระทบนะครับก็จะต้องออกมาท้วงติงคัดค้านนะครับหรือว่า ป้องกันนะครับคัดค้านป้องกันอะไรพวกนี้ครับเพื่อจะให้สังคมอยู่กันได้นะครับเพราะว่าประเทศไทยเรานั้นเราเป็นการปกครองระบบประชาธิปไตยนะครับอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะครับจริง เท็จอย่างไรก็เราก็ดูกันกันแล้วกันว่าณปัจจุบันนี้ ทุกอย่างคืบคลานไปด้วยแหล่งผลประโยชน์นะครับ ซึ่งจะเอาทุกรูปแบบนะฮะเอาทุกรูปแบบทีนี้ขอเน้นย้ำพวกเราอีกครั้งหนึ่งว่าประเทศไทยเรานั้นนะครับเป็นประเทศที่ บัญญัติเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายลายลักษณ์อักษรนะครับไม่ใช่พิจารณา ตามหลักการพิจารณานะครับเป็นลายลักษณ์อักษรเมื่อลายลักษณ์อักษรปฏิบัติไว้ยังไงเขียนไว้ยังไงนะครับอยากจะพูดอย่างนั้นเขียนไว้ยังไงนะครับ ก็จะต้องปฏิบัติตามนั้น นะครับเพราะเรามีส่วนการบริหารออกเป็น3ส่วนรัฐบาล ซึ่งจะเป็นฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติเป็นฝ่ายออกกฎหมายและก็ฝ่ายตุลาการเป็นการถ่วงดุลนะครับเพื่อจะมาพิจารณาว่าสิ่งที่ฝ่ายบริหารทำไปนั้นถูกต้องมากน้อยแค่ไหนตรงกับทางที่ฝ่าย นิติบัญญัตินะที่ร่างออกมาแล้วเนี่ยหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องประกอบกับพรบ รถยนต์นะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายหลักของเรื่องนี้นะครับซึ่งเราต้องไปพิจารณาว่ารัฐมนตรีมีอำนาจจริงไหม คือแค่รักษาการแล้วก็มาออกกฎกระทรวงที่ไป ใหญ่กว่าพรบรถยนต์เนี่ยครับซึ่ง ในส่วนของคำนิยาม ในมาตรา 4เกี่ยวเรื่องคำนิยามคำว่ารถส่วนบุคคล ซึ่งไม่สามารถรับจ้างได้เนี่ยแล้วเรา กฎหมายเนี่ยมาบัญญัติใหม่ว่าให้รับจ้างนะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ย มันมีความ ถูกต้องไหมนะครับ เพราะในกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ได้บัญญัติไว้ว่า ในมาตรา 3นะครับว่า รัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาล ต้องปฏิบัติโดยหลักนิติรัฐและนิติธรรม หลักและนิติรัฐนิติธรรมนี้ก็จริงไหมอะไรพวกนี้ครับเพราะนั้น ของเราจำเป็นต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ ทางฝ่ายผู้นำเสนอก็เช่นเดียวกันก็ ไม่ว่าท่านนะฮะท่านก็ต้องทำไปตามของท่านของเราก็ต้อง คัดค้านและก็ปกป้องนะครับ เมื่อมันคัดค้านไม่ถึงที่สุดเราไม่จำเป็นต้องไป ออกเรี่ยวออกแรงกันมากมายนะครับแต่ว่าเราสู้กันทางด้านความคิดความจริงแล้วก็ด้วยหลักการและเหตุผลนะครับว่าในขนาด ที่ท่านทำเหล่านี้นะครับซึ่งมันไม่อยู่ในสภาวะปกติอย่างที่ผมขีดเส้นใต้ไว้ว่าเป็นการประชุมโดยการผ่านระบบ Video Conference นะครับซึ่ง รัฐมนตรีแต่ละคนก็อยู่ต่างที่กันนะฮะเรียกว่า work from home อาจจะอยู่ที่ บ้านอยู่ที่อะไรสักแห่งหนึ่งนะอยู่ที่ กระทรวงอะไรพวกนี้ครับ มันเหมาะสมหรือไม่นะครับเพราะว่า ในสภาวะปกติเมื่อท่านเอาเรื่องเหล่านี้เข้าสู่ในที่ประชุมท่านก็พวกเรารู้พวกเราก็ไปกันแล้วก็โดนดึงเรื่องนี้ออกนะครับต้องเดินเรื่องนี้ออกท่านคงจะมีประสบการณ์เรื่องนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับเดือนธันวาคมนี้เพราะพวกเราต้องขอชื่นชมนะครับอันนี้ก็ต้อง ขอชื่นชม นายกวรพลแกมขุนทศนะครับนายกสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพนะครับที่ได้เดินเรื่องนี้มาตลอดและขอชื่นชมและขอให้ท่านทำต่อไปนะครับการแพ้ชนะไม่ใช่ เป็นเป้าหลักของเรานะครับแต่เราต้องสู้กันด้วยเหตุและผลด้วยความมั่นคงของการประกอบอาชีพเพราะเราอยู่ในอาชีพนี้เป็นคนนับแสนคนนะครับและก็ หลายแสนคนและก็ คนในครอบครัวด้วยก็เกือบล้านคนนะครับมีความมั่นคงในการประกอบอาชีพการที่มติคณะนี้ออกมาเนี่ยมันสั่นคลอนต่อความมั่นคงต่อการประกอบอาชีพและก็ต่อสถานะเครดิตนะครับ ทางด้านการลงทุนนะฮะการลงทุนต่อไปจะมีความเสี่ยงสูงมากขึ้นนะครับเพราะเรามีการแข่งขันที่มันทั้งมองไม่เห็นและมองเห็นทั้งที่เขาปรารภออกมาว่าควบคุมได้อย่างนั้นอย่างนี้ท่านว่าจริงหรือนี้จริงหรือเปล่าต่อไป เราต้องสู้ด้วยหลักการที่เข้มข้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์มากก็ขอให้พวกเราทุกคนก็เข้ามาตรวจดูแล้วก็ เอาไปวิเคราะห์วิจัยกันทุกคนก็มีสิทธิ์นะผมเองเนี่ยผมรับความคิดเห็นทุกคนนะครับแล้วก็จะคัดความคิดเห็นที่มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในการพัฒนาอาชีพของพวกเรามาใช้ ในการเดินงานกันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนให้ช่วยกดติดตามนะครับช่วยกดอะไรพวกนี้เพราะว่าเป็นการพัฒนาทั้งระบบนะครับเพราะผมเองเนี่ยก็จะพยายามเน้นย้ำดูแลเรื่องข้อกฎหมายนะครับจะเอามาวิเคราะห์กันสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากสวัสดีครับ